พัฒนาการเด็กและจิตวิทยาการดูแลเด็ก พัฒนาการ พัฒนาการของมนุษย์มีแบบแผนและมีขั้นตอน การศึกษาแบบแผนและขั้นตอนของการพัฒนาจะช่วยให้เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัย สามารถคาดคะเนหรือพยากรณ์พฤติกรรมที่เกิดขึ้นต่อไป รวมทั้งสามารถหาแนวทางมาส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กได้เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ พัฒนาการหมายถึง การเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้างของร่างกายและแบบแผนของร่างกายทุกส่วน การเปลี่ยนแปลงนี้จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เป็นขั้นตอนจากระยะหนึ่งไปอีกระยะหนึ่ง ทำให้เด็กมีลักษณะความสามารถใหม่ๆ หมายถึงการเพิ่ม หรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านคุณภาพ เช่น การพัฒนาตามลำดับของการเคลื่อนไหวทารก จากการที่ทารกสามารถคว่ำ ต่อมาสามารถคลาน สามารถยืน และสามารถเดินได้ เป็นพัฒนาที่สัมพันธ์ต่อเนื่องกัน และต้องอาศัยความพร้อมร่วมกันหลาย ๆ อย่าง เช่น ระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาท หลักทั่วไปของพัฒนาการ หนึ่ง พัฒนาการเป็นไปตามแบบแผน แพทเทิร์น พัฒนาการของมนุษย์และสัตว์จะมีแบบแผนของตนเองเป็นระยะ มิได้เกิดโดยบังเอิญ เช่น เด็กสามารถคว่ำและได้ก่อนคลาน คลานได้ก่อนเดิน เป็นต้น หลักการพัฒนาของเด็กแบ่งออกเป็นสองทิศทาง คือ การพัฒนาจากส่วนบนมาหาส่วนล่าง เช่น เด็กทารกสามารถใช้อวัยวะบนศีรษะก่อน แล้วค่อยเลื่อนลงมาที่ลำตัวและลงมาที่ส่วนขา หนึ่งจุดสอง พัฒนาการที่เริ่มจากแกนกลางตัวออกไปยังข้างลำตัว เช่น เด็กก่อนที่จะใช้มือหยิบจับอะไร จะใช้ท่อนแขนก่อน แล้วจึงค่อยพัฒนามาใช้มือและนิ้วตามลำดับ สอง พัฒนาการเริ่มจากส่วนใหญ่ไปหาส่วนย่อย หรือจากพฤติกรรมทั่วไปไปหาพฤติกรรมเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น เด็กทารกมีการเคลื่อนไหวทั้งตัวก่อนการเคลื่อนไหวส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือการออกเสียงและจะออกเสียง อือ อ ก่อนทำเป็นคำเฉพาะเจาะจงลงไป สาม พัฒนาการจะต่อเนื่องกันโดยไม่มีการหยุดหรือขาดตอน การพัฒนาของอวัยวะเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์มารดา และพัฒนาเรื่อยไม่มีการหยุดยั้ง การที่เรามีฟันขึ้นไม่ใช่เพิ่งมาพัฒนาตอนที่เรามีฟันขึ้น แต่พัฒนามาตั้งแต่อยู่ในครรภ์โดยฟันอยู่ในเหงือก ซึ่งเรามองไม่เห็น อิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการพัฒนา เช่น การขาดสารอาหารตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ขาดอาหารตอนเป็นทารก สี่ อัตราการพัฒนาของเด็กแต่ละคนจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบสองประการคือ พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม ห้า อัตราการพัฒนาส่วนต่างๆของร่างกายแตกต่างกัน อวัยวะหรือส่วนต่างๆของร่างกายมีอัตราการเจริญเติบโตต่างกัน เช่น มือเท้าจะเจริญเติบโตถึงขีดสุดในวัยรุ่น การคิดคำนึง การคิดสร้างสรรค์ การเจริญอย่างรวดเร็วระหว่างวัยเด็ก จนถึงขีดสุดเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว หก พัฒนาการทุกด้านจะสัมพันธ์กันและสามารถทำนายพัฒนาการของเด็กได้ พัฒนาการทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มักจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ถ้าด้านหนึ่งด้านใดบกพร่อง ด้านอื่นก็จะบกพร่องตามไปด้วย พัฒนาทางด้านอารมณ์ เช่น อารมณ์เสียบ่อย หงุดหงิด พัฒนาการทางด้านสังคม ไม่กล้าติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่น ขาดความมั่นใจ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา ไม่กล้าคิดวิเคราะห์ เจ็ด พัฒนาการในแต่ละวัยมีลักษณะเฉพาะ ในเด็กแต่ละวัยจนถึงวัยผู้ใหญ่ พฤติกรรมในแต่ละวัยย่อมแตกต่างกันไป เช่น วัยเด็กการกระโดดโลดเต้น การถามซ้ำๆ เป็นพฤติกรรมที่เป็นลักษณะเฉพาะเด็กวัย เมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ลักษณะเหล่านี้จะหายไป แต่จะมีลักษณะเฉพาะวัยอื่นมาแทน เช่น วัยสุขุมรอบคอบ เป็นต้น เด็กปกติจะผ่านการพัฒนาทุกขั้นตอนอย่างสะดวก จนอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงจะเจริญเต็มที่ ทุกๆด้านพัฒนาขึ้นอยู่กับภาวะและการเรียนรู้ วุฒิภาวะทำให้เกิดความพร้อมของร่างกายที่ทำให้สามารถกระทำอย่างหนึ่งได้ การเรียนรู้จะช่วยฝึกฝนให้มีความชำนาญ ทั้งวุฒิภาวะและการเรียนรู้เป็นสิ่งที่คู่กัน การเรียนรู้ต้องอาศัยวุฒิภาวะอยู่มาก เช่น ถ้าเราฝึกหัดเด็กสองขวบให้เขียนหนังสือย่อมเป็นไปได้ยาก เด็กยังไม่มีวุฒิภาวะและความสามารถในการเขียน ความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆของร่างกายเด็ก การเคลื่อนไหว มือและตายังไม่สัมพันธ์กันพอดี ดังนั้นเราควรดูเด็กพร้อมหรือยังมีการฝึกหัดทำงานอย่างหนึ่งอย่างใด อย่าเร่งสอนไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์เสมอไป แต่อาจจะส่งผลเสียได้ วุฒิภาวะ การเปลี่ยนแปลงเนื่องมาจากการเจริญงอกงามด้านร่างกาย ซึ่งรวมสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วย การเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่อนข้างถาวร อันเป็นผลมาจากการฝึกหัดและการได้รับประสบการณ์ต่างๆ พัฒนาการเด็ก ช่วงสามปีแรกของชีวิตเด็กเป็นรากฐานที่สำคัญของสุขภาพในทุกมิติต่อช่วงชีวิตที่เหลือของเด็ก เป็นระยะที่เด็กเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายของพัฒนาการทุกด้าน สัดส่วนของร่างกายจะเพิ่มอย่างก้าวกระโดด ทั้งน้ำหนัก ความยาวตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นรอบศีรษะ ซึ่งบ่งบอกถึงการเติบโตของสมองของเด็ก เด็กสามารถเคลื่อนไหวได้เอง หยิบอาหารกินเอง ดื่มนมเอง ชี้บอกความต้องการ พูดสื่อสารอย่างง่ายได้ แก้ปัญหาเล็กน้อยได้ด้วยตัวเอง ดูแลผู้ดูแลเด็กเปรียบเสมือนกุญแจดอกแรกที่จะเปิดโลกการเรียนรู้ของเด็กและแหล่งอาหารแหล่งความรัก การอุ้ม การพูดคุย สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันต่อเด็กอยู่ตลอดเวลาผ่านการเอาใจใส่และสังเกตความต้องการ ตอบสนองความต้องการนั้นๆได้ พัฒนาการเด็กในช่วงวัยต่างๆ วัยทารกแรกเกิด หนึ่ง ปี ด้านร่างกายทารกคลอดกำหนด มีน้ำหนักแรกคลอดเฉลี่ย สามพัน กรัม และใน เจ็ดถึงสิบ วันแรกหลังคลอดเด็กอาจมีน้ำหนักลดลงได้ร้อย ร้อยละเจ็ดถึงสิบ เมื่อเทียบกับน้ำหนักแรกเกิด เนื่องจากเด็กยังกินนมได้ไม่ดี และจากการขับถ่ายที่บ่อย ทั้งปัสสาวะและถ่ายขี้เถ้า จากนั้นน้ำหนักเด็กจะค่อยๆเพิ่มเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวัน อายุสี่เดือนจะมีน้ำหนักตัวเป็นสองเท่าของน้ำหนักแรกเกิด อายุหนึ่งปีจะมีน้ำหนักเป็นสามเท่าของน้ำหนักแรกเกิดประมาณสิบ ประมาณเก้าถึงสิบกิโลกรัม อายุสองปีจะมีน้ำหนักเป็นสี่เท่าของน้ำหนักแรกเกิด เด็กทารกคลอดกำครบกำหนดมีความยาวเฉลี่ย ห้าสิบ เซนติเมตร และส่วนจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าเมื่ออายุครบหนึ่งปี ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ขนาดรอบศีรษะทารกคลอดครบกำหนดประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ขนาดรอบศีรษะทารกอายุสี่เดือน สี่สิบ เซนติเมตร ขนาดรอบศีรษะทารกอายุหนึ่งปี สี่สิบห้า เซนติเมตร ขนาดรอบศีรษะทารกอายุสองปี สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร แรกเกิดหนึ่งเดือน พลิกคอซ้ายขวา เคลื่อนไหวแขนขาสองข้างได้ สองเดือน ค่อยๆมองตามวัตถุผ่านแนวกึ่งกลางตัว สามถึงสี่เดือน ชันคอได้ท่าคว่ำ ใช้แขนยัน เก้าสิบ องศา ห้าถึงหก เดือน คว่ำมือเดียวและสลับมือถือของได้ เริ่มพลิกหงายคืบ เจ็ดถึงแปด เดือน มองตามของตก ถือของมือละชิ้น นั่งหลังตรงได้ ทรงตัวได้เองโดยไม่ต้องใช้มือยัน เก้าถึงสิบ เดือน คลานเกาะยืนและเหนี่ยวตัว ลุกขึ้นยืนจากท่านั่ง สิบ เดือน ถือก้อนไม้เคาะกัน สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน ยืนได้เองชั่วครู่หรือตั้งไข่ เก้าถึงสิบสอง เดือน หยิบเม็ดยาด้วยปลายนิ้วหัวมือและนิ้วชี้ สิบสอง เดือน หยิบก้อนไม้ใส่ถ้วย ฟันซี่แรกจะขึ้นเมื่ออายุ หกถึงแปด เดือน และเมื่อครบหนึ่งปีจะมีฟันซี่ประมาณ สิบสอง ซี่ วิธีสังเกตพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ล่าช้าหรือเคลื่อนไหวผิดปกติ อายุห้าเดือนแล้วคอยังคอไม่แข็ง บางรายพัฒนาไวเกินไป เช่น พลิกคว่ำหงายได้ก่อนอายุสามเดือน ความตึงตัวของกล้ามเนื้อน้อย เช่น รู้สึกว่าเด็กตัวอ่อน ความตึงตัวของกล้ามเนื้อมากเกินไป เช่น ตัวเกร็ง อุ้มจัดท่าได้ยาก เวลาจับยืนหรือปลายเท้าชอบจิกพื้น และการถนัดของการใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งอายุ สิบแปด เดือน วิธีสังเกตการพัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กล่าช้าผิดปกติ อายุ สาม เดือนแล้วกำมือตลอดเวลา เป็นความผิดปกติทางระบบประสาท อายุ หก เดือนแล้วยังไม่คว่ำของหรือเอื้อมหยิบ อาจจะบ่งบอกความผิดปกติของกล้ามเนื้อมัดเล็ก และมีสติปัญญาบกพร่อง ด้านจิตใจและอารมณ์ แรกเกิดหนึ่งเดือนชอบตอบสนองเสียงพูด ทำเสียงในลำคอ หนึ่งถึงสาม เดือน ส่งเสียงร้องเมื่อรู้สึกหิว รู้สึกยิ้มเมื่อถูกหยอกล้อ สี่ถึงหก เดือนหัวเราะเสียงดัง ร้องไห้ เมื่อโกรธจะหรือถูกขัดใจอารมณ์จะเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เจ็ดถึงเก้า เดือน ร้องไห้เมื่อไม่พอใจและมีอารมณ์กลัวมากขึ้น แสดงความรักด้วยความโอบกอดตอบสนองต่อความถูกดุและร้องไห้ สิบถึงสิบสอง เดือน แสดงอารมณ์ดีใจ เสียใจมากขึ้น เมื่อมีของเล่นด้วยจะหัวเราะเสียงดัง พื้นฐานอารมณ์ของทารก กลุ่มเด็กเลี้ยงง่าย พบได้มากที่สุด ประมาณร้อยละสี่สิบของเด็กทั้งหมด เด็กมีลักษณะการทำงานของร่างกายที่สม่ำเสมอ อารมณ์ดี กินง่าย หลับง่าย ขับถ่ายเป็นเวลา ปรับตัวง่าย กลุ่มเด็กเลี้ยงยาก พบได้เป็นร้อยละสิบของเด็กทั้งหมด ลักษณะจะตรงกันข้ามกับเด็กกลุ่มแรก คือ มีระบบการทำงานของร่างกายไม่สม่ำเสมอ มักตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นด้วยการถอยหนีและมีปฏิกิริยารุนแรงปรับตัวยาก อารมณ์เสียหงุดหงิด โวยวายเก่ง กินเก่ง การกินการนอนไม่การกินการนอนขับถ่ายไม่เป็นเวลา กลุ่มที่ปรับตัวช้าพบได้ร้อยละสิบห้าของเด็กทั้งหมด เด็กกลุ่มนี้จะเฉย เครียดง่าย ปรับตัวช้า และถอยหนีเมื่อเผชิญต่อสถานการณ์ไม่คุ้นเคย แต่ปฏิกิริยาตอบสนองจะน้อยกว่าเด็กกลุ่มที่เลี้ยงยาก หลายคนเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าเด็กขี้อาย กลุ่มที่อยู่ในระดับเฉลี่ยปานกลาง ผสมหลาย ๆ แบบ พบในร้อยละสามสิบห้าของเด็กทั้งหมด ทารกอายุ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ปีจะเริ่มสร้างความไว้ใจพ่อแม่และผู้เลี้ยงดูได้ และพื้นฐานความพัฒนาทารกจะเกิดความเชื่อมั่น รู้จักควบคุมตนเองในช่วงขวบที่ปีที่สองต่อไปโดยเฉพาะช่วง หก เดือนแรก การสัมผัสเด็กบ่อยๆ ด้วยความรักจากการอุ้ม การนวดตัวเบาๆ <coughs> จะเป็นการช่วยให้ทารกรู้สึกปลอดภัย อายุ หก เดือนเด็กจะเริ่มแสดงอารมณ์โกรธ เมื่อไม่พอใจหรือถูกขัดใจ พ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูไม่จำเป็นต้องตามใจหรือพยายามปกป้องเด็ก ควรเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์ เมื่อเด็กรู้สึกหิวและโกรธร้องไห้ ควรฝึกให้เด็กรอคอยในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนให้นมและอาหาร ด้านสังคม เริ่มพัฒนาการทางด้านสังคมกับบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว ผู้ที่เลี้ยงดู แรกเกิด หนึ่ง เดือน มองหน้าแม่ สบตา จ้องมองวัตถุใบหน้าประมาณ แปด นิ้วได้ หนึ่งถึงสอง เดือน จ้องหน้าและตอบสนองผู้หยอกล้อได้ แสดงท่าทางดีใจเมื่อแม่อุ้ม สี่ เดือน มองตามในแนวราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จับคว่ำกุ๊งกิ๊งได้ สามถึงห้า เดือน ชอบให้คนอยู่รอบอยู่ใกล้ๆ สนใจเสียงคนพูดคุย ห้าถึงหก เดือน จำหน้าพ่อแม่ได้ หันหาเสียงเรียก พยายามยืดตัว ขยับไหล่และเอื้อมมือไปยังทิศทางของที่เห็น เจ็ดถึงแปด เดือน กลัวคนแปลกหน้า รู้สึกผูกพันกับคนที่เลี้ยงดู สิบสอง เดือนจะสามารถเล่นกับผู้อื่นได้ เมื่อเด็กอายุ สาม เดือนขึ้นไปพยายามเลี้ยงดูและจัดกิจวัตรประจำวันให้สม่ำเสมอ เช่น เวลากิน เวลานอน เด็กอายุ ศูนย์ถึงหนึ่ง ปีจะเล่นแบบต่างคนต่างเล่น แต่ไม่สามารถเลียนแบบง่ายๆ จึงควรส่งเสริมเด็กโอกาสได้พบและการเล่นเด็กกับเด็กอื่น <coughs> ด้านสติปัญญาแสดงออกและตอบโต้ด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย เริ่มเรียนรู้การพูดคุย พูดทีละคำ ด้านการช่วยเหลือตนเอง การช่วยเหลือตนเองอาศัยความสามารถด้านต่างๆ ให้สมวัยเด็กอายุ ห้า เดือน ควรฝึกให้ถือขวดนมเอง เพราะจะสามารถเอามือจับกันตรงกลางได้ อายุหกเดือนควรฝึกให้หยิบขนมอาหารชิ้นเล็ก วิธีสังเกตว่าพัฒนาการด้านภาษาล่าช้าและผิดปกติ เด็กไม่ตอบสนองต่อเสียงตั้งแต่แรกเกิดหรือสงสัยเด็กไม่ได้ยิน อายุสิบเดือนเด็กไม่พูดเล่นเสียงบริเวณริมฝีปาก พัฒนาการสิบสองเดือน พลิกคอซ้ายขวา ยกคอชั่วคราว สามเดือน ชูคอได้นาน เอาใหม่ หนึ่งเดือน ครบหนึ่งเดือนพลิกคอซ้ายขวา ครบสองเดือนยกคอชั่วคราว ครบสามเดือนชูคอได้นาน ครบสี่เดือนยกอกพ้นพื้น ครบห้าเดือนพลิกคว่ำได้ ครบหกเดือนนั่งใช้มือค้ำ ครบเจ็ดเดือนนั่งหลังตรง ครบแปดเดือนเริ่มหาที่เกาะ ครบเก้าเดือนยืนเกาะยืน ครบสิบเดือนคลาน ครบสิบเอ็ดเดือนเกาะเดินตั้งไข่ ครบสิบสองเดือนเดินเอง พัฒนาการเด็กแรกเกิดสิบสองปี ตาพริ้มยิ้มได้ให้เสียงเอียงคอ ขอคว่ำหน้าหลัง นั่งนั่งนาน คลานครีบ หยิบจับ อัพ อัพ พัน อัพพุท ฟุตสแตน แคนเวิร์กวอล์ก รักลูกหนึ่งสัปดาห์ พัฒนาการ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน เจ็ดเดือน แปดเดือน เก้าเดือน สิบเดือน สิบเอ็ดเดือน สิบสองเดือน วัยก่อนเรียนอายุ หนึ่งถึงหก ปี ด้านร่างกาย น้ำหนักและส่วนสูงจะเพิ่มขึ้นช้ากว่าวัยทารก สิบสองถึงสิบห้า เดือนเดินได้เอง สิบแปด เดือนวิ่งได้ ขีดเส้นยุ่งๆได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เดือน เกาะราวขึ้นบันไดและเตะบอล สิบสอง ปีเดินลงบันไดพร้อมเกาะราวและขว้างลูกบอลได้ เด็กปกติบางรายบางรายอาจข้ามพัฒนาการบางขั้นไปได้ เช่น หลังจากนั่งได้แล้วจะคุกเข่าและเกาะยืนได้เลย เมื่ออายุหนึ่งปีจะมีฟันน้ำนมประมาณสิบสองซี่ ฟันน้ำนมจะครบยี่สิบซี่เมื่ออายุสามปี และฟันน้ำนมจะเริ่มหลุด โดยมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ ด้านจิตใจและอารมณ์เด็ก หนึ่งถึงหก ปี อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย โดยอารมณ์โกรธ ดีใจ จะเกิดขึ้นบ่อย เมื่ออายุครบสองปีจะเริ่มรู้สึกอิจฉาผู้อื่น กลัวคนแปลกหน้า ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีเมื่ออายุสี่ปี วิธีสังเกตว่าพัฒนาการอารมณ์เบี่ยงเบนล่าช้า เช่น เด็กไม่แสดงอารมณ์ ไม่ผูกพัน กลัวสิ่งต่างๆ สังคมส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูและคนในครอบครัว เมื่อเริ่มเข้าโรงเรียนจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อน แต่อาจจะทะเลาะและขาดประสบการณ์ในการเล่นกับเพื่อน รู้จักปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่ เด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปีจะเล่นแบบต่างคนต่างเล่น ผู้ดูแลไม่ควรคาดหวังให้เด็กเล่นด้วยกันอย่างดีหรือจะต้องแบ่งให้เล่นด้วยกัน ควรค่อยๆสอนให้เด็กรู้วิธีการเล่น หัดการเล่นเกมง่ายๆ สอนการแบ่งปันทีละน้อย การแบ่งปันใช้การเล่นบางส่วน ด้านสติปัญญา หนึ่งถึงสาม ปี สนใจสิ่งใหม่ พูดรู้เรื่อง ใช้ภาษาได้คล่อง สี่ ปี พูดเป็นประโยคได้สมบูรณ์ นับเลขได้ รู้จักเวลา ซักถามได้ ห้า ปี มีความอยากรู้อยากเห็น รู้จักใช้เหตุผลในการอธิบายข้อมูล หก ปี พูดได้คล่องแคล่ว ซักถาม ช่างซักถาม วิธีสังเกตพัฒนาการด้านสติปัญญาล่าช้าหรือผิดปกติ เด็กสื่อภาษาหรือสื่อภาษาได้ช้า ช่วยเหลือตนเองได้น้อย เล่นไม่เป็น อายุ หนึ่งถึงสอง ปี นำสิ่งที่ไม่ใช่ของเล่นมาถือไว้เฉยๆ ไม่ได้อ่านหรือดูอย่างมีเป้าหมาย นำสิ่งต่างๆ สิ่งของตามตัวอย่างข้างต้นมาเรียงไว้และซ้อนกัน เล่นของเล่นอย่างไม่เหมาะสม เช่น หงายท้องรถแล้วหมุนล้อซ้ำ หมกมุ่นกับการเล่นต่อก้านไม้ จิ๊กซอว์ หรือเลโก้ ชอบดูสื่ออิเล็กทรอนิกส์ผ่านจอตามลำพังมากจนเกินไป สามารถทำกิจกรรมน่าสนใจอย่างอื่นได้มาร่วมได้กับครอบครัว ชอบวิ่งไล่คนอื่นไปมา วิธีสังเกตพัฒนาการภาษาล่าช้า <coughs> ผิดปกติ อายุ สิบห้า ปี สิบแปด เดือน ไม่พูดคำที่มีความหมายเลย อายุ สอง ปียังไม่พูดสองคำ มีการพัฒนาภาษาถอยลง ด้านการช่วยเหลือตนเอง อายุ สิบหก เดือน ควรฝึกให้ถือถ้วยน้ำดื่ม ช่วยงานบ้านง่ายๆ เด็กอายุ สิบแปด เดือน ควรฝึกให้ช้อนตักอาหารกินเองได้บ้าง เด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ควรฝึกให้ถอดเสื้อเอง เด็กอายุ สอง ปี ควรฝึกให้ล้างจานและเช็ดมือได้เอง วัยเรียน อายุ หกถึงสิบสอง ปี ด้านร่างกายมีการเจริญเติบโตสม่ำเสมอ และร่างกายขยายออกทางส่วนสูงมากกว่าส่วนกว้าง น้ำหนักเฉลี่ยเพิ่มขึ้นปีละ สองถึงสาม กิโลกรัม ส่วนสูงเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ สี่ถึงห้า เซนติเมตร วัยหญิงจะตัวใหญ่กว่าจะโตกว่าเพศชาย มีกล้ามเนื้อแข็งแรง คล่องแคล่วว่องไว ใช้มือและนิ้วทำงานได้ดี ด้านจิตใจและอารมณ์ต้องการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน มีอารมณ์โกรธเมื่อถูกล้อเลียน มีอารมณ์กลัวน้อยลง รู้สึกอิจฉาเพื่อนที่ได้รับความรักและความสนใจ ด้านสังคมชอบรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ไม่ชอบอยู่คนเดียว เรียนรู้ความร่วมกันอยู่ภายใต้กฎระเบียบ รู้จักเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเพื่อนในกลุ่ม ด้านสติปัญญามีความคิดในรูปนามรูปธรรมมากกว่า คิดได้อย่างมีเหตุผล เปรียบเทียบสิ่งสองสิ่งได้ มีความอยากรู้อยากเห็น